ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot Random 1 นาทีมีคำตอบ หัวข้อ เขาลืมกันหรือยัง คนคนนี้นะคะค่อนข้างเป็นคนที่ใจแข็งนะคะ ใจเด็ดนะ เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เพราะงั้นช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะโกรธหรือว่ารู้สึกไม่ดีอะไรบางอย่าง คุณอาจจะไปทำอะไรให้เขานั้น รู้สึกว่าเขาอยากจะตัดคุณออกจากใจนะคะ แต่ว่าในใจลึกๆเขาเองก็ยังอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะสื่อสาร อยากจะรู้ความเป็นจริงนะคะ ในใจตอนนี้เหมือนเขาพยายามทำตัวมาดนิ่งใจแข็งเข้าไว้ แต่ข้างในนะคะก็แสนจะอ่อนยวบยาบเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เขาเลือกที่จะหันหน้าหนีแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่านะ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะกลับมาพูดคุยกัน และบางทีการเดินทางนะคะ อาจจะมีโอกาสให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนี้อีกครั้งหนึ่ง และมีโอกาสพูดคุยกันในสิ่งที่ติดค้างคาใจอยู่ และแน่นอนเลยว่าเขายังไม่ลืมคุณหรอกนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ